สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูนันนะคะ มีเทคนิคการท่องคำศัพท์สำหรับมือใหม่มาฝากกันค่ะ อันดับแรกเราหาคำศัพท์ที่เราอยากจะท่อง จะท่องเป็น A ถึง Z ท่องเป็นหมวดหมู่ หรือท่องแบบกลอนล่ามก็ได้นะคะ ตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วลุยเลยค่ะ เราจะท่องเท่าที่เราไหว ท่องเท่าที่เราจำได้ เราอาจจะท่อง 5-10 คำก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น 10-15 คำก็ได้ค่ะ อย่าลืมอัดคลิปทุกครั้งนะคะ แล้วลงใน Facebook หรือลง TikTok ก็ได้ค่ะ สิ่งที่เราทำในข้อ 3 นะคะ มันจะย้อนมาถึงข้อ 4 นั่นเองค่ะ ก็คือกลับมาทบทวนคำศัพท์จำง่าย ลืมง่ายก็เช่นกัน 1 อาทิตย์ผ่านไป 2 อาทิตย์ผ่านไปให้กลับมาฟังคลิปอีกครั้งค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเทคนิคการท่องคำศัพท์แบบกลอนหรือรามมาฝากเด็กๆกันค่ะ
ด็กๆกันค่ะ